สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนอิงศินีนาถ
น้องวัฒนยา
ในรายการลุกถึงที่ลุยถึงทีน วันนี้เราสองคนพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่กศนอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ และตอนนี้เราสองคนอยู่กับบุคลากรทางกศนอำเภอสีชมพูค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราจะพาท่านผู้ชมไปพบของดีของเด่นที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและคนในครอบครัว นั่นก็คือการทำข้าวโป่งเงินล้านค่ะ
ค่ะ ซึ่งขบวนการและขั้นตอนรสชาติจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวตามพวกเรามานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
กศนอำเภอสีชมพู ว้าว
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราสองคนถึงที่บ้านห้วยโจดหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองแดงอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นแล้วค่ะ
ค่ะ และเรานะคะจะพาท่านผู้ชมไปดูขั้นตอนและวิธีการทำการทำข้าวโป่งเงินล้าน ไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
มาค่ะ
วัตถุดิบไม่ได้ใส่สีผสมอาหารค่ะ เอาวัตถุดิบแบบธรรมชาติเลยค่ะ จังฟักทองเสียก็ใส่เนื้อฟักทองค่ะ จังข้าวเหนียวดำก็ใส่ข้าวเหนียวดำค่ะ ใบเตยก็ใส่น้ำใบเตยค่ะ
ก็รอใจสู้ ทั้งครูปราดภูมิปัญญา สร้างหนทางโอกาส ให้ชนในชาติพัฒนา ถมกายและใจสัต
แสดงว่าหลังจากที่เรานึ่งข้าวเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อะไรไหมครับ ตอนที่เราเราบดเราตำอยู่เนี่ยหรือว่า
เราต้องตำข้าวให้ได้ก่อนค่ะ
เราตำ
แม่จ๋าแม่มีขั้นตอนหรือขบวนการอะไรคะที่ทำข้าวโป่งนี่กรอบและยืดตัวได้ดีคะ
อ๋อที่ส่วนผสมค่ะ
อืมมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
เราเราใส่ข้าวใส่น้ำตาล อย่างนี้ค่ะ
อืม
คือว่าเราใส่ข้าว
ค่ะ
ใส่ข้าว ห้ากิโลอย่างนี้ค่ะ เราใส่น้ำตาลสองโลครึ่งค่ะ
อืม อ๋อค่ะนี่คือเทคนิคพิเศษของ
ค่ะ
ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะในการปั้นข้าวโป่งเงินล้านกันค่ะ
เพื่อสร้างสังคมปัญญา สมคำว่าสกรสร้างสรรค์
ค่ะคุณพี่คะตอนนี้เรากำลังทำขั้นตอนอะไรอยู่คะ
ทำทำให้เป็นแผ่นค่ะ
ทำให้เป็นแผ่นค่ะ
จ้า
อันนี้เราจะปั้นเป็นก้อนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นนวัตกรรมนะครับ
โอ้โหได้หรอ ไม่เป็นตัวสวรรค์
สกรขอนแก่นนี่แม่นสร้างสรรค์ มุ่งคนเป็นสำคัญ บริการไปทุกถิ่นที่
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะพร้อมรับประทานค่ะ
เนี่ยมันต้องยากอีกต้องมีเทคนิคนะครับ
ก็จะได้
เออก็จะได้กินไม่ใช่ง่าย
ก็จะได้กิน
ๆนะครับ
ค่ะ
นี่นี่คือความพิเศษโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับครับ
เป็นเอกลักษณ์ของที่อำเภอสีชมพูเลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะได้ดูขั้นตอนการผลิตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราได้ทำการย่างนะคะ และนี่ค่ะก็คือสินค้าของเราค่ะ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้าวโป่งเงินล้านค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าทุกขั้นตอนการทำข้าวโป่งเงินล้านนะคะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ
ข้าวโป่งเงินล้านสุดยอดอีหลีเด้อ
ข้าวโป่งเงินล้านอำเภอสีชมพูเย้